สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม DoveZ P to Earn นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Zone โฟร์ นะครับผมวันนี้เนื่องจากอัปเดต patch ใหม่เมื่อวานครับผมดัน Subway ได้เข้ามาเนาะเห็นเพื่อนๆลงแล้วก็ได้กุญแจทองนะครับ เอาไปเปิดกล่องหรือว่าเอามาขายกันเยอะเลยนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าตอนนี้ผมเอ่อผมคิดว่าลง sub น่าจะ work กว่าตอนนี้เพราะว่าราคาบัตรมันถูกนะ ประมาณไม่กี่พันนะเมื่อวานที่ผมซื้อมา ร้อยกว่าใบนะครับ เสียประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทเองนะครับ เจ็ดแสน กว่าเงินในเกมนะครับ ดันจีนเนี่ยมันหมื่นกว่าเลยนะหมื่นสี่หมื่นห้าก็เลยเลือกมาลงอันนี้ก่อน แต่ว่าเวลาลงดัน Subway เนี่ย มันก็จะเปลืองเรื่องของปั๊มแล้วก็หัวใจชุบหน่อย นะ เพราะว่ามันจะมีตัวปืนที่ยิงมาแล้วตัวเด็กเราจะหลบไม่ได้นะฮะ ทีนี้ผมได้อัดคลิปลง Subway คร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าผมลงไปแล้วประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ลงไปแล้วประมาณ เจ็ด ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปรายได้อีกทีหนึ่งว่าฟาร์มแล้วได้กี่ M หรือว่าได้เท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจครับเติมเกมออนไลน์มือถือนะครับถูกกว่าเติมเองก็แนะนำนะครับร้าน Majesticshop นะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปหรือว่าจะสแกนสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่บนจอได้เลยนะครับสะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนครับผม ลุยกันเลยครับผมกับดัน Subway นะครับไปทีละด่านกันเลยครับ ด่านแรกนะฮะ wave แรกก็มาสี่ตัวครับผม ก็สามารถกด E ไปได้เลยนะฮะหรือว่าใครจะ ลงดีเก็บมานาก็แล้วแต่นะครับ wave ที่สองครับ ถ้าใครแม่นๆก็สามารถลงดีได้หรือว่าใคร double แรงๆก็สามารถจับหัวมันโขกกันได้เพราะว่ามันจะมาสองตัวแล้วมันจะเดินมาคู่กันครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับผมไม่ยาก มาต่อกันที่ wave ที่สามครับ อันนี้เราจะลง D แล้วก็ E เลยก็ได้ครับ หรือว่าจะ E ตั้งแต่แรกก็ได้นะแต่ว่าผมเน้นว่าตัวแรกมันน่าจะโดนง่ายๆครับก็เลยเก็บมานาไว้ก่อนเพื่อที่จะไป wave ต่อไป wave นี้จะเป็น wave ที่ ลูกน้องเรานะครับตัวเด็กเรามันจะหลบไม่ได้ครับ เพราะนั้นต้องเคลียร์ให้ไวที่สุดครับเดี๋ยวมันตายแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันตายอยู่แล้วนะตัวเด็กอ่ะมันตายอยู่แล้วเราค่อยไปชุบเอาตอนหลังมันต้องใช้หัวใจทุกด่านอยู่แล้วเอ้ยอ่ามันต้องใช้หัวใจทุกครั้งอยู่แล้วครับลง Subway นะ อันนี้ไอ้อ้วนเนี่ยพอมันวิ่งชนเนี่ยเราก็กระเด็นหน่อยนะพยายามเก็บแล้วก็เคลียร์ให้ไว แล้วค่อยไปเก็บมานาเอานะครับจากตัวข้างหลังนี่ไอ้พวกนี้ เอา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  ไอ้พวกนี้ก็ลงดีไปครับเก็บมานาไปให้ได้เยอะที่สุด รำคาญแม่งก็ทีนึง ส่วนเว็บนี้นะให้เพื่อนวิ่งชิดขอบไว้นะครับแล้วก็พอมันยิงเป็นนัดแรกก็เข้ามานะครับ E ไปหนึ่งทีแล้วก็ตายหมดนะครับ เห็นไหมสังเกตว่าตัวเด็กเราตายหมดแล้วเพราะว่ามันยิงนะ มันยิงไปแล้วตัวเด็กเราหลบไม่ได้เพราะนั้นต้องใช้ชุบทุกด่านเอาไว้ชุบตอนที่เคลียร์บอสเสร็จนะครับ อ่าบอสสำหรับบอสตัวนี้จะยากหน่อยครับมันหลบเก่งนะถ้าเกิดเราพลาดทีแรกเนี่ยคืออยู่กับมันยาวนะครับเพราะนั้นต้องแม่นๆทีแรกหน่อย ด่านที่แปดนะครับให้เราวิ่งเลยไปหน่อยนะไปข้างหลังหน่อยแล้วก็ค่อย E นะครับให้ลูกน้องกับบอสมันอยู่ในวง E ของเราอ่าอย่ากด E เร็วไปไม่งั้นจะโดนไม่หมดเพราะว่าบอสมันจะวิ่งมาหาเราก่อนนะครับเพราะนั้นต้องวิ่งเลยไปข้างหลังนิดนึง อันนี้ครับส่วนเว็บนี้ครับไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยปาระเบิดพิษนะต้องกะจังหวะหลบดีๆนะถ้าเกิด บางทีเนี่ยกัดไม่ไม่สามารถลงดีได้เพราะมันปาระเบิดเนี่ยผมก็จะปั๊มแล้วก็กด E ไปเลย ด่านนี้มันก็จะอ่าสำหรับ Subway มันก็จะเปลืองยานะครับ กับเปลืองหัวใจหน่อยส่วนตัวนี้ถ้าเกิดครั้งแรกเราลง E ไม่ทันมันนะครับ ให้รีบเคลียร์ไปเลย นะครับเหมือนกันปั๊มยาเหมือนกันครับ ถ้าเกิดพลาดแล้วมันจะยาวครับเดี๋ยวเราเสียรอบเพราะนั้นก็ต้องยอมปั๊มยาครับ ด่านนี้เนี่ยไอตัวไอตัวผู้หญิงเนี่ยมันไวเพราะนั้นต้องกดให้ไวถ้าเกิดเราโดนก่อนเราก็ได้เปรียบอ่าอันนี้อันนี้คือกดทันครับ แต่ไอ้ด่านผู้หญิงเมื่อกี้ด่านเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดเรากดลงดีทันเราก็ไม่ต้องปั๊มยาเหมือนกันครับ มาถึงด่านบอสครับด่านสุดท้าย ไอ้บอสนี้ผมต้อง E สองครั้งนะฮะ ถ้าเกิดไม่พลาดเลยจะ E สองครั้งแต่ถ้าเกิดพลาด E ทีแรกเนี่ย ต้อง E หลายทีเลยกว่ามันจะตายครับ ประมาณ สามสี่ ทีอ่าอันเนี้ยต้องกะจังหวะให้มันโดด skill ก่อนนะ เราถึงเราถึงจะ skill มันได้ นะ ไม่โดนครับ มันน่ารำคาญตรงนี้แหละไอ้บอสแม่งบินใหญ่เลยนี่อ่ะ แล้วเราค่อยชุบนะครับค่อยชุบลูกน้อง ตอนสุดท้ายเพื่อมารับของนะเวลาชุบลูกน้องต้องชุบก่อนคำว่าเคลียร์จะขึ้นนะฮะ ทำเวลาไปทั้งหมดสองนาทีเจ็ดนะครับ เพื่อนๆคนไหน ทำเวลาได้ดีกว่าก็ลง อ่าสามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปได้ว่าเทคนิคการลงของเพื่อนเป็นไงให้เร็วกว่านี้นะฮะ ส่วนโจ๊กเกอร์อันนี้ไม่ไม่ยากเลยเพราะว่าผมโจ๊กเกอร์ E ทีเดียวตายอยู่แล้วครับ one hit โจ๊กเกอร์อยู่แล้ว ดันจีนกับ Subway เนี่ยผมให้พอๆกันเรื่องของเงินนะฮะเรื่องของเงินในการที่ฟาร์มได้แต่ว่า Subway ในตอนนี้มันจะ drop เรื่องของกุญแจในด่านบอสนะมีโอกาส drop กุญแจทองกุญแจทองเราสามารถเอาไปเปิดกล่องหรือเอาไปขายในตลาดได้เพราะนั้นเราจะได้ปัจจัยอย่างอื่นนะครับที่จะสามารถมีราคาในการขายได้นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อสัดส่วนของบัตร ค่ายากับค่าบัตร มันไม่คุ้มแล้วเนี่ยผมก็กลับไปฟาร์มจีนเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนะครับผมได้กุญแจมายี่สิบกว่าดอกเดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูนะครับว่าสุ่มได้อะไรบ้างกล่องแรกเปิดไปเลยดีกว่านะครับ มีโอกาสได้กุญแจนะครับ ห้าบวกห้าถึงสิบ อันนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันถ้าเกิดได้บวกเยอะๆเดี๋ยวอาจจะอาจจะได้เยอะ อี เอ็กซ์ พี นี่ไม่คุ้มครับ ยา กุญแจกุญแจหีบสองอันนี้ขายได้อยู่ครับน่าจะประมาณ สองแสน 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 กล่องซื้อกับโซอี้นะฮะตัว ตัวที่มันเอาขายของแหละเราเลือกสินค้าแล้วก็ซื้อมานะครับกล่อง สองหมื่นห้าพัน นี่ได้บวกห้าถึงสิบแล้ว ได้เลือด เจ๊งแน่นอน อี เอ็กซ์ พี ทำไมไม่มีคูณเซนเลยวะ โอ้โหรัวๆยา อือเกลือครับอันนี้เจ๊ง เปิดต่อครับ อ้าวอันนี้ครับกล่องนี้นะมีราคาแน่นอนครับ หรือไม่ถ้าเกิดขายไม่ออกเดี๋ยวเอาไปเปิดเอง บวกห้าเดี๋ยวบวกสิบนี่มัน ออกมารัวๆเลยฮะ หัวใจเออหัวใจได้ใช้อ่ะกูต้องใช้อยู่แล้วลงดันมึงอะ เอามาอีกแล้วอีกกล่องครับ ต้องรีบขายตั้งแต่วันแรกก่อนนะผมว่าราคาน่าจะลงเพราะว่าน่าจะเลทออกง่ายนะ หัวใจก็มาอีกแล้ว โอ้โหเข็มฉีดยา มานาคนเล็ก อ้าวมาอีกอันแล้วครับผม กล่องนี้นะลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูดิ มันเกี่ยวปะวะ สูตรเปลี่ยนเซิร์ฟ เผื่อเซิร์ฟเมื่อกี้มันออกหมดแล้ว อีกห้ากล่อง ยาโอ้ย มามานาก็ได้เลือดมันไม่ค่อยได้ใช้ มาขอสองกล่องนี้ขอสองกล่องนี้ อือหือบอกถึงพูดถึงมานามานาแม่งมาจริง หัวใจ เฮ้ย อื้อหือ มานา โอเคครับผมได้กล่องนะครับได้กุญแจคีสกล่องสองมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็กล่องที่เป็นเสื้อนะครับกับกางเกงนะครับรวมกันสามอัน นะครับมีทั้งหมดสามอันผมเปิดไว้ก่อนแล้วรอบแรกนะครับกล่องนึงมันได้พอดีเดี๋ยวมูลค่าเนี่ยน่าจะประมาณ M หนึ่ง M เกือบ สอง เอ็ม ได้นะครับและนี่คือเจ็ดชั่วโมงนะครับที่ผมฟาร์มไปเมื่อวานนะครับผม ได้เนี่ยต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านนะครับคูณแค่ตัวหลักตัวเดียวนะครับชั่วโมงที่สองนะครับ แปดแสนห้า ชั่วโมงที่สาม หนึ่ง ล้านนะครับชั่วโมงที่สี่นะครับ เก้าแสนเจ็ด ชั่วโมงที่ห้า เก้าแสนสี่ ชั่วโมงที่หก แปดแสนสาม ไอ้ แปดแสนห้า นะครับชั่วโมงที่เจ็ด หนึ่ง ล้านนะครับก็รวมกันทั้งหมดเนี่ย หกจุดห้า เอ็ม นะครับก็มันจะได้ของถ้าเกิดรวมกับของที่ผมเปิดกล่องเมื่อกี้นะครับแล้วก็ออกมาขายเนี่ย ก็จะได้ก็น่าจะบวกไปประมาณสัก หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม ถึง สอง เอ็ม นะครับ ก็จะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เอ็ม นะครับ ในการฟาร์ม เจ็ด ชั่วโมงนะครับ rate ก็พอๆกับดันจีนเลยครับอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าของที่ออกมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอามาขายทำราคาได้นะครับถ้าราคากล่องคีย์หนึ่งตกเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเปิดเอากล่องคีย์สองคีย์สามออกมาขายน่าจะมีราคาได้อยู่เพราะว่าคนน่าจะไม่เสี่ยงเปิดนะครับ โอเคนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมไปด้วยจะได้พลาดคลิปใหม่ๆที่หาเงินกับเกมนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ